คดีนี้ไปดูศพเศร้าหลอนมาก
ครับสวัสดีครับผมพันตำรวจเอกธงชัยวิไลพรหมผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลประเวศครับแจ้งเหตุนะครับว่ามีพบศพชายไทยไม่ทราบชื่อจมน้ำ
น้องห่อให้เสร็จแล้วเร็ว
คุณตำรวจได้รับแจ้งมีศพลอยน้ำมาครับก็รีบมาดูพอกู้ศพขึ้นมาได้ก็ยุ่งเลยครับศพเนี่ยอืดมากระบุรูปพรรณสันฐานไม่ได้เลยว่าเป็นใครมาจากไหนครับ
ห่อเลยห่อเลยห่อเลย ตามญาติพี่น้องคนรู้จักเขาได้ยังเนี่ย
ยังเลยครับ
ผัวหนูผัวหนูผัวหนู
เอาเมียมา
นี่ คุณมั่นใจได้ไงว่านี่เป็นผัวคุณเนี่ย
ก็เนี่ยเสื้อผ้าก็ใช่รูปร่างก็ใช่ผัวหนูแน่นอนโอ้พี่ทำไมเป็นแบบนี้
โอ้โห น่าสงสารจังเลยอะครับ
เอาเลยครับขอทางนะครับ
โอ้ไปแล้วโอ้โห
ขอบคุณคุณตำรวจมากนะคะที่หาศพผัวหนูเจอมันหายจากบ้านไปตั้งหลายวันน่ะ
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวหนูจะเอาศพไปวัดทำพิธีให้เรียบร้อยนะคะ
เอางั้นก็จบครับเมียเขามาชี้ศพแล้วเนี่ย แล้วอีก3 วันต่อมา
จะเที่ยงคืนแล้วออกเวรแล้ว
อะไร
ใครเนี่ยใคร
คุณตำรวจจำหนูได้ไหมคะ
ฮะฮะฮะโอ้โห เจ๊คนที่ชี้ศพผัวมา3 วันก่อนนี่หว่า
อ๋อ คุณที่สามีเสียชีวิตลอยน้ำมาใช่ไหม
ใช่ค่ะหลังจากเผาศพเรียบร้อยหนูมีปัญหาค่ะ
ปัญหา
ปัญหาอะไร
อะไร
ผัวหนูมาหาหนูค่ะ
ใครมานะ
ผัวหนูนี่แหละค่ะ
เฮ้ย ยังไง
โอ้มาหาในฝัน
ไม่ใช่ฝันมาเป็นตัวตัวเลยค่ะ
เป็นตัวตัว
มาหาผมทำไม
หนูทนไม่ไหวแล้ว ก็เลยให้มันมาหาคุณตำรวจบ้าง
ไม่ต้องมา
มาทำไมเจ๊
ผมไม่เกี่ยว
ไม่ทันแล้วมันมาแล้ว
ฮะ มาแล้วไหนว้ายผัวโผล่มาจริงๆเป็นตัวตัวเลยเฮ้ยโอ้โหอะไรวะ
ใจเย็นๆค่ะใจเย็นๆ
มันจะใจเย็นได้ไงคุณพาผีมาหาผมเนี่ย
ไม่ใช่ผี
เฮ้ย
ฮะไม่ผีเฮ้ยยังไง
ไม่ใช่ผีได้ยังไงนี่ผัวคุณที่เผาไปแล้ว
ไอ้ที่เผาไม่ใช่ผัวไอ้ผัวไม่ได้เผาไอ้เนี่ยไปมีเมียน้อยมันเพิ่งโผล่มาเนี่ย
อ้าว
อ้าว
อ้าวซะงั้น
แล้วคนที่เผาไปอ่ะ
ไม่ใช่ผัวหนู
ใครอ่ะ
อะ
อันนั้นหนูก็ไม่รู้ก็เลยมาบอกคุณตำรวจนี่ไง
ว้าย
แล้วหมายความว่ายังไงไอ้คนที่เผาไปเนี่ยแล้วผมจะรู้ได้ยังไง
ฮะอันนั้นก็เรื่องของคุณตำรวจนะคะหนูไปละ
เฮ้ยเฮ้ยเจ๊
เอาแก ลาคุณตำรวจก็สิ
สวัสดีครับ
โอ้โห เฮ้ยเจ๊โอ้โหที่เผานี่ไม่ใช่ผัวแกเผาวัตถุพยานไปซะหมดเลยแล้วมาบอกไม่เกี่ยวยังไงวะนั่นเอายังไงยังไงยังไงดีคุณตำรวจงงว่าโอ้
ผู้หญิงคนเดิมนะครับได้มาที่สน.พร้อมกับมากับผู้ชายคนหนึ่งบอกว่าสามีตัวเองเนี่ยเจอแล้วก็บอกว่าศพคนนั้นศพที่แจ้งตายคนนั้นไม่ใช่ศพของสามีไปอยู่กับเมียน้อยแล้วเมียเพิ่งตามมาเจอ
จริงของน้องสาวเขานะ ไม่เกี่ยวกับเขาเกี่ยวกับคุณตำรวจล้วนๆทำไงต่อล่ะทีนี้งงเนอะ
ขอขอบคุณพันตำรวจเอกธงชัยวิไลพรหมผู้กำกับการสน.ประเวศเจ้าของเรื่อง นึกว่าศพผัว